สวัสดีแฟนเพจที่น่าฮักทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแปลงแกงไข่มดส้มใส่ผักหวานนะครับผมบัจเจ๊แกงผักหวานใส่ไข่มดส้มนะครับผมเนาะก่อนอื่นมาเก็บผักหวานนะครับผมอันนี้ผักหวานตามบ้านผมเองนะครับเนาะอันนี้ก็งุเต็มตี้แล้วนะครับเก็บก็อันหนุ่มๆมากับปอนะครับผมเนาะดูสูกว้างก่อนนะครับมีผักหวานสัก สามสิบสี่สิบต้นนะสุนเนาะโอเคนะครับต่อไปก็เป็นหางมดส้มนะครับผมหันมาผมเลวเลงผมมันเจ็ดเมินแล้วนะสุนเนาะ <laughs> ต่อไปก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวออกศึกนะครับแป้งอะไรอย่างก็ได้ยกเว้นแป้งแคกับแป้งแกอย่างกางูนะมันเย็นนะสุนเนาะแล้วก็จะแปลงอุปกรณ์นะครับไม้เศร้าแอนถังนะครับผมแล้วก็ให้จะสวายเลยนะครับสูเดี๋ยวสุขาว่ามันเป็นคอนเทนต์มันมาเจ็ดแต่ๆนะครับนี่ซูมไม่พอเลยนะครับผม <laughs> นะครับมดส้มเป็นแสนนะครับผมละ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 เรื่องลำบากนี่ขอให้บอกนะสูเพจนี้นี่เน้นเรียวนะมาสู <laughs> โอ้ยนะครับพอได้ไข่มดส้มเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาฟัดเอาแม่มันออกนะครับผมอันนี้แม่ยุพินนะสูเนาะ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญการด้านการเอาตัวรอดของเพจข้าเองนะครับผมเนาะต่อไปเราก็จะได้ไข่มดส้มแล้วนะครับผมสดแล้วนี่ก็ไปกินขำหังนั่นนะสูเนอร์นะครับผมเนาะเขาก็จะมาไซส์ผักหวานนะครับผมเนาะไข่มดส้มตะกี้ก็แจ้น้ำไซส์แม่มันออกขนาดสุดเนาะนะครับตอนนี้ผักหวานเราก็ได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะมาตำน้ำพริกมันนะครับผมมันก็จะมีพริกแห้งหอมขาวนะครับผมเกลือแค่หน่อยนะครับเราก็ตำไปเรื่อยๆเลยนะครับผมผมจะบอกว่าแกงผักหวานนี่มันต้องใส่พริกนักนะครับมันบะมักเผ็ดนะครับผมเนาะถ้าใส่พริกนักมันจะบะลำนะครับผมแล้วก็ใส่กะปินะครับผมเนาะกะปิไอ้อย่างลำนะครับกะปิตากัดงวงครับถ้าบ่มีก็ใส่กะปิตาเลือดสำเภาเลือดสำแพ้วอย่างก็ใส่ไปนะครับผมเนาะสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยนะครับหอมแดงนะครับตามมาต้องมาเรียกครับมาเลือกก็คือปอลำนะครับเชื่อผมนะครับผมเนาะต่อไปไปตั้งน้ำนะครับบ่ต้องใส่น้ำนักนะสุนเนอร์แล้วก็จะเอาพริกลงไปแตวนะครับผมแล้วก็ล้างโคกใส่ไปแหมนะครับน้องคำเบิ้งผมมันถึงลำแน่นอนนะครับผมเนาะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับจะไปลืมเนอะแกงจิ้นน้ำนักแกงผักน้ำน้อยนะครับใส่น้ำบ่ต้องนักนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีผงปรุงรสแต่ลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงนี่หน่อยนะครับผมเนาะ ครับวันนี้ผมขออนุญาตใส่แฮนั่นโอ้โจโลบะน้อยแล้วสูเกมแน่ๆนะครับ <laughs> ขอจิ้มมาละกลัวมันเกมเบย อืมอร่อย ถ้ามันเริ่มเดือดนะครับผมเราก็ใส่ผักหวานของเราลงไปนะครับผมเราก็จะโกนโกนโกนบ่ต้องโกนมือนะครับเดี๋ยวมันจะเหลืองเปิดจะเพอะไปนะสุนะนะครับเราก็จะใส่ใส่ไข่มดส้มทั้งหมดที่เรามีลงไปนะครับผมบอกหม่อง <laughs> ครบกูกะ <laughs> นะครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมแกงผักหวานใส่ไข่มดส้มนะครับอร่อยนะครับผมเนาะมาถึงเวลาสมควรนะครับตักใส่ถ้วยเลยนะครับก้อนแหกแก้มไข่มดส้มปอนะครับผักหวานมาต้องนะครับมันเป็นอะไรอย่างก็เครื่องเคียงอะไรนะสู่ของประดับนะครับผมเนาะปานข้าวหนึ่งจุ่มนะครับผมป้ายังคือสู everybody ยอกนะครับผมป้าแน่นอนแตะนะเมนูนี้กับแน่หอนเนี่ยนะของเด้อ <laughs> จอนกระตันอยู่กันนะตักจะได้ก็ได้ก็ไข่มดส้ม